สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ครูคีโอจะมาให้ 3 ข้อปลดล็อกที่ครูคีโอ coaching ลูกศิษย์ video call coaching ลูกศิษย์ในวันนี้นะคะ อยากได้ไหม วันนี้ครูคีโอเพิ่ง video call coaching ลูกศิษย์ที่อยู่ต่างประเทศในวันนี้นะ ได้มีความรู้หลังจากที่ครูคีโอ เรียกว่าทำการบ้าน เอาเล่าอย่างนี้ก่อน ลูกศิษย์คนนี้คือ ในเบื้องต้นนะ ลูกศิษย์คนนี้คือเขาค่อนข้างมีดีกรีนะคะ เป็นคนเก่งเลยแหละ เรียนจบป.ตรี ป.โท นะคะ แล้วก็จบทางด้านบัญชีที่จุฬา และคราวนี้เนี่ย พอจบได้สักพักหนึ่งแล้วเนี่ย ลูกศิษย์คนนี้ก็ไปทำงาน อยู่ในส่วนของเขาเรียกว่าพวก management เป็นอะไรนะ team lead ของในทางด้านบัญชีที่บริษัทน้ำมันแห่งหนึ่งที่อยู่ต่างประเทศ ตอนที่ครูคีโอแบบ โอเค อ่านข้อมูลของเขาแล้ว เราก็รู้สึกว่า อุ้ย คนนี้มีดีหลายอย่างมากเลย ความสามารถก็เยอะ หน้าตาก็ยังดีด้วย อะไรจะแบบมาครบครันขนาดนั้น นั่นแหละค่ะ รู้สึกว่า ไม่ได้แล้ว ดีใจมากๆที่เขา อยากเข้ามา coaching video call coaching กับครูคีโอนะ ครูคีโอก็เลยแบบว่ารีบรับเลย แล้วก็พอหลังจากที่รู้ข้อมูลของลูกศิษย์คนนี้แล้วเนี่ย รู้เลยว่า ความสามารถเขาเพียบ แล้วพอเราทำการบ้าน เราก็รู้เลยว่าเราจะ coaching เขายังไง โดยที่เขาเนี่ยยังไม่รู้ตัวนะคุณ ยังไม่รู้ตัวว่าเขามีดีอะไรบ้าง แล้ววันนี้ครูคีโอจะมาให้ 3 ข้อที่ปลดล็อกเขาเลยนะ ใครอยากรู้บ้าง พิมพ์อยากรู้หน่อยค่ะ ใครอยากรู้บ้าง พิมพ์คำว่าอยากรู้หน่อยค่ะ โอเค ใครเข้ามาบ้างแล้ว โอเค อ๋อ โอเค คุณปุ้มบอกว่าสวัสดีค่ะ ครูคีโอสวยค่ะ ขอบคุณนะคะ โอเค นะ ครูคีโอจะให้ข้อแรกเลยนะ ข้อแรกก็คือ แป๊บนึงนะคะ ข้อแรก อยากรู้ค่ะ ดีเลย เยี่ยมเลย โอเคค่ะ ใน TikTok ก็บอกว่าอยากรู้ค่ะ อยากรู้ค่ะ โอเค เยี่ยม เยี่ยมไปเลยนะคะ คือข้อแรกนะ บางทีคุณไม่รู้ว่าคุณไม่รู้อะไร วันนี้ครูคีโอไม่ได้เขียนหน้าจอนะ แต่ว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าใครติดตามย้อนหลังก็ค่อยมาพิมพ์หรือว่าบอกอีกทีนึงนะ ในรวมทั้งในทุกช่องทางด้วยนะคะ ก็คือว่า ข้อแรกนะ คุณนะอาจจะติดว่าคุณไม่รู้ว่าคุณไม่รู้อะไร คุณเฟียสเป็นคนที่มีความสามารถมาก ครูคีโอบอกเลย สามารถเขาเรียกว่าหลังจากที่จบโทบัญชีจุฬา ใช่ไหมคะแล้วก็ไปทำงานบริษัทน้ำมันที่อยู่ต่างประเทศเป็นระยะเวลา10 ปี หลังจากนั้นแล้วก็ไปพบรัก กับ คนออสเตรเลียที่ทำงานอยู่ที่บริษัทน้ำมันนั่นแหละ แล้วก็พากันพอพบรักแล้วเนี่ยก็แต่งงานแล้วก็ไปตั้งถิ่นฐานโยกย้ายตัวเองไปอยู่ที่ออสเตรเลีย นะคะนั่นแปลว่าความรู้ความสามารถเขาเต็มเปี่ยมแต่อาจจะด้วยภาระหน้าที่ของเขาใช่ไหมทำให้เขาอ่ะจะต้องแบบว่าโอเค คนเราก็อาจจะมีความฝันความหวังไม่เหมือนกันนะบางคนอาจจะแบบรู้สึกว่าเอางานเป็นหลักบางคนก็รู้สึกว่าเอาครอบครัวเป็นหลักบางคนก็รู้สึกว่าโอเคตอนนี้ครอบครัวก่อนแล้วงานมาทีหลังคุณเฟียสก็เป็นหนึ่งในคนที่แบบว่าโอเคงั้นเดี๋ยวตอนนี้ฉันเอาครอบครัวก่อนนะพอครอบครัวอยู่ มีโรงเรียนให้ลูกเรียบร้อยแล้ว ทุกอย่างปูพื้นฐานอะไรเรียบร้อยแล้วคราวนี้เนี่ย คุณเฟียสเล่าให้ฟังว่า จริงๆแล้วเนี่ยเขาอ่ะเป็นคนที่รู้ตัวเองรู้ศักยภาพในตัวเองนะว่าตัวเองมีศักยภาพยังไง เพียงแต่ว่าไม่รู้จะเอามันออกมาใช้ยังไงเพราะมันติดอยู่ที่ว่าคุณไม่รู้ว่าคุณไม่รู้อะไร หลังจากที่เข้ามา coaching กับครูคีโอที่ครูคีโอให้คำปรึกษาไปเมื่อช่วงบ่ายนี้นะคะ ครูคีโอบอกเลยว่า ตัวคุณเฟียสเองเนี่ยจะต้องเอาความรู้ที่ตัวเองมีก็คือทักษะในเรื่องของบัญชี ใช่ไหมเขาเป็นอยู่ในกลุ่มของ team lead ก็คือเป็นพวกmanagement ของพวก overseas ที่อยู่บริษัทน้ำมันเอาความรู้ทางด้านนี้เนี่ยออกมาถ่ายทอดออกมาให้คุณค่าออกมาสอนผู้คน ออกมาทำไงให้ก็คือออกมาสอนผู้คนเลยว่าวิธีการทำยังไงบ้าง วิธีการทำยังไงบ้างที่จะทำให้คนสามารถ apply เข้าสู่บริษัทน้ำมันที่อยู่ต่างประเทศคุณเชื่อไหมคะว่าหลายคนเลยอยากทำงานต่างประเทศ หลายคนเลย อยากทำงานบริษัทน้ำมัน เพราะว่ามันมีเงินเดือนที่สูง เพราะว่ามันมีความมั่นคงตามความเชื่อนะแต่ก็โอเคเราก็มองถึงภาพใหญ่ภาพใหญ่ใจความคือภาพรวมใหญ่ๆที่คนเขาที่มองกันนะ เนี่ยอยากทำงานต่างประเทศอยากทำงานบริษัทน้ำมันเนี่ยอยากจะมี อยากได้รับประสบการณ์ใหม่ๆโดยที่ ไปอยู่ไป เขาเรียกว่าเรียนรู้วัฒนธรรมใหม่ๆนั่นแหละพอหลังจากที่ครูคีโอ coaching ให้เรียบร้อยแล้วนะมันเหมือนปลดล็อกเขาได้เลยเขารู้สึกว่าเอ้ย เขาติดตามครูคีโอมาสักพักหนึ่งแล้วเขารู้สึกว่า จริงแฮะ ที่ครูคีโอพูดไม่มีผิดเพี้ยนอะไรเลย คือความสามารถมันอยู่ที่ตัวเรา เพียงแต่ว่าเราไม่รู้วิธีการนำออกมาใช้ คุณนึกออกไหม ความสามารถเครื่องมือติดอยู่ในตัวเราติด จับมาควักมาตรงไหนก็คือสามารถพูดสามารถตอบได้หมด ทุกอย่างออกมาเป็นความรู้ ทุกอย่างที่จริงออกมาเป็นเงินได้ด้วย แต่แค่ยังไม่รู้ พอเขาเข้ามา coaching กับครูคีโอนะโห เขาบอกว่าขอบคุณมากปลดล็อกเขาเลย เดี๋ยวเขาจะไปลองทำดู ก็คือเอาความรู้ความสามารถที่เขามีนี่แหละ ออกมาถ่ายทอด ออกมาใช้เครื่องมือที่เรียกว่าออนไลน์ในการถ่ายทอด ผ่านคอนเทนต์ในรูปแบบของไลฟ์และคลิป นี่แหละค่ะ เป็นสิ่งที่ลูกศิษย์เขามองว่า โห แบบปลดล็อกข้อแรก โอเค get นะคะ เดี๋ยวครูคีโอไปข้อที่2นะคะว่า เขา ข้อที่2เป็นข้อที่ปลดล็อกยังไง ก็คือว่า หลังจากที่ ข้อ2นะ คุณต้องรู้ว่า ตัวคุณมีคุณค่ามากแค่ไหนเพื่อจะส่งต่อคุณค่าของคุณไปให้กับผู้อื่น ข้อนี้หลายคนเลยมีความรู้มีความสามารถอยู่ในตัว แต่ว่าเขาน่ะคิดว่าตัวเขาไม่มีคุณค่า อย่างลูกศิษย์ต่างประเทศคนนี้นะ คุณเฟียส เนี่ย โอ้โห เรียนจบตั้งสูงอยู่ในตำแหน่งที่สูงด้วยนะคะ แต่ว่าเขายังบอกกับครูคีโอเองว่าเขารู้สึกว่าอยู่ที่ออสเตรเลีย 2 ปี แล้วรู้สึกว่าชีวิตไม่มีคุณค่าเลย ถ้าใครได้ฟังตัวที่ ครูคีโอ coaching มันจะมีคำนี้ตอนที่ video call coaching นะ ก็จะมีคำนี้ด้วยว่าคุณเฟียสรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองอะทั้งที่แบบตัวเองมีความสามารถนะ แต่รู้สึกว่าไม่มีคุณค่าเลย อยู่ที่ ออสเตรเลีย 2 ปี มีความสามารถเยอะ แต่เหมือนกับอยู่เลี้ยงลูก ที่จริงชีวิตมีความสุขนะคะ แต่นึกออกไหมคะ ถ้าคุณน่ะ เคยได้ยินไหมเรื่องของกฎของมาสโลว์ก็คือ 5 ขั้นลำดับความสำคัญ 5 ขั้นความต้องการของมาสโลว์ซึ่งคุณเฟียสแน่นอนมีปัจจัย 4 ครบแล้ว มีความมั่นคงครบแล้ว มีความรักเรียบร้อยสมบูรณ์แล้ว แล้วก็รู้ศักยภาพตัวเองเรียบร้อยแล้ว พอไปถึงจุดขั้นสูงสุดข้างบน เป็นจุดที่ อยากจะเติบโต อยากจะขยายศักยภาพในตัวเอง คุณเฟียสมาถึงจุดขั้นที่ 5 ของมาสโลว์แล้วนะ ก็คือว่าอยากจะขยายตัวเองออก แต่แค่ไม่รู้ว่าต้องทำยังไง ถึงบอกกับครูคีโอว่า รู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่าเลยอยู่ออสเตรเลียมา2ปีแต่ว่า ยังไม่ได้ทำอะไรเลยมันเหมือนกับเวลาคนเราทำงานอยู่ตลอดเวลาตลอด10ปีที่แบบอยู่ใน management team อยู่ใน lead team ทำงานทุกวี่ทุกวัน มีคุณค่าทุกคนแบบว่าเรียกหา แต่พอไปอยู่ออสเตรเลียอ้าว ไม่มีแล้วอ่ะ2ปีผ่านไปยังรู้สึกว่า ไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้จะเอาจุดไหนมา โอเคแต่พอ คีโอ coaching ให้เท่านั้นแหละเป็นตัวปลดล็อกข้อที่2นะคะว่าเฮ้ย แท้จริงเราไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเราก็สามารถสร้างคุณค่าให้กับผู้คนได้ก็ผ่านการแชร์ประสบการณ์ของตัวเองมันไม่ใช่แค่ว่ามันมีคุณค่าแค่นั้นนะคุณยังสามารถสร้างรายได้จากการที่คุณออกมาให้ ประสบการณ์ที่เป็นสิ่งที่มีคุณค่าให้กับคนอื่นด้วย ให้คนอื่นเหมือนนำร่องทำตามเราอะค่ะก็คือเหมือนกับให้คนอื่น ทำตามในสิ่งที่เราประสบความสำเร็จมาแล้ว นะคะนี่คือเป็นตัวปลดล็อก เป็นตัวปลดล็อกข้อที่2นะคะที่ทำให้คุณเฟียสแบบว่าโหแบบว่า รู้สึกว่าดีมากๆส่วนปลดล็อกข้อที่3เราไปต่อข้อ3เลยนะก็คือว่า เขารู้แล้วว่า ข้อนี้ก็คือว่า take action คือการลงมือทำ ลูกศิษย์ของครูคีโอหลายคนนะที่เป็นลูกศิษย์ที่เป็นทั้งลูกศิษย์ไม่ใช่แค่ video call coaching เหมือนคุณเฟียสนะที่เป็นลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดกับครูคีโอ คุณรู้ไหมคะว่าทุกคนมี mindset mindset ก็คือวิธีการคิดกรอบแนวคิดที่มันเติบโตมากๆเขามีมากอยู่แล้ว แต่เขารู้สึกว่าเขาทำไมยังไม่มีผลลัพธ์พอมาเป็นลูกศิษย์ใกล้ชิดของครูคีโอนะครูคีโอแนะเลยว่า สิ่งที่คุณขาดคือกระบวนการการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง เพราะเนื่องไหมคะว่า เราอะเวลาที่เราจะสำเร็จแล้วเนี่ยมันต้องมีคล้ายๆว่ามันต้องมีทั้งสองหมัด หมัดที่เป็น mindset ที่ทำให้ mindset ที่ทำให้คุณเติบโต กับหมัด ที่เป็นเรื่องของการลงมือทำคุณต้องทำ ถ้าคุณขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่ง คุณไม่สามารถประสบความสำเร็จได้เลยเหมือนคุณมี mindset ที่เติบโตแต่คุณดันไม่ลงมือทำ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะ โอเค หรือว่าคุณลงมือทำลงมือทำลงมือทำนั่นแหละ แต่ว่า mindset คุณน่ะกลับไม่มี คุณไม่หมั่นเติมความรู้ mindset คุณกรอบแนวคิดคุณไม่ขยาย มันไม่มีเกิดอะไรขึ้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ส่วนใหญ่ลูกศิษย์ของครูคีโอทุกคนนะ เป็นลูกศิษย์ที่ครูคีโอบอกเลยว่า เป็นลูกศิษย์ที่มีคุณภาพพรีเมียมมากๆ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย mindset แบบ กรอบแนวคิด เขาเติบโตแล้ว ยกเว้นว่าลงไม่ขาดการลงมือทำ ขาดการลงมือทำ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย แน่นอนว่า โอเค ไม่แน่ใจว่าค้างหรือเปล่านะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปต่อเลยแล้วกันเนาะ เราค้างที่อะไรเอ่ย
ไปทำอย่างนี้
เผลอไปทำอย่างนี้เหรอ
ใช่มันขึ้น
อุ้ยตายแล้ว
หลุดไปเลย บล็อกไปเลย
โดนบล็อกเหรอ
ใช่ค้าง ค้าง
โอเคค่ะ โอเค ไม่เป็นไรเดี๋ยว ก็คือว่าสุดท้ายแล้วคุณต้องลงมือทำนะค่ะ สิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่ได้ เวลาที่อะไรก็ตามที่เราจะประสบความสำเร็จ เราอะสิ่งหนึ่งที่เราขาดไม่ได้ก็คือก็การลงมือทำและก็ต้องลงมือทำอย่างต่อเนื่องจริงจัง จึงจะเห็นผล โอเค วันนี้ครูคีโอให้3เคล็ดลับดีๆ 3 ข้อนี้นะ เป็น3เคล็ดลับ 3 เคล็ดลับที่สามารถปลดล็อกชีวิตของคุณได้เลย รวมทั้งลูกศิษย์ไม่ว่าจะเป็นลูกศิษย์ใกล้ชิด รวมถึงลูกศิษย์ video call coaching ด้วย โอเคค่ะ ถ้าสมมติว่าใครก็ตามนะ สนใจ อยากจะเข้ามามี mindset เขาเรียกว่าคุณมี mindset ที่แบบดีเยี่ยมแล้ว แต่ขาดการลงมือทำ ใครก็ตามนะที่สนใจอยากให้ครูคีโอช่วยเหลือ อยากจะให้ครูคีโอช่วยเหลือและพาคุณลงมือทำอะไรก็ตามแต่นะ โดยเฉพาะในเรื่องของออนไลน์ อยากมีภาพพรีเมียม อยากมีคลิปพรีเมียม แน่นอนว่าคุณสามารถ inbox เข้ามาในทุกแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียที่คุณกำลังฟังอยู่ หรือว่า at sign เข้ามา KRUKEOH นะคะครูคีโอมีหลายโปรแกรมที่ช่วย support คุณทำให้คุณมีออนไลน์ที่เห็นผลลัพธ์ได้อย่างเต็มที่ และคุณสามารถทำออนไลน์ได้อย่างยั่งยืน แล้วก็มีผลลัพธ์ได้เลยนะคะ โอเค วันนี้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะครูคีโอไปแล้วนะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ โอเคค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ